สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ebay จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ แล้วก็หลักสูตรเรามีเครื่องมือช่วยในการหาสินค้าขายดีบวกกับเทคนิคของ oatonline นะครับ ต่อยอดหาสินค้าร้อยโซพันโซได้นะครับ อ่ะ จัดมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า นิดนึงก่อนเข้าเรื่องนะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ ที่มีสมาชิกได้ถึง 5,000 คน ติดตามข่าวสารคลิปใหม่ๆของ oatonline ได้ทันทีทันใดสำหรับเพื่อนๆที่ชอบติดตาม oatonline นะครับ เพราะว่า Line Official เขาผมไม่ได้ยิงข้อความทุกข้อความนะครับ สแกน QR Code นี้ได้เลยนะ หรือไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เข้า Line แอดนะครับ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนนะครับ เด้งเข้าไปที่ Line ได้ทันทีนะครับ หรือทักมาใน Line Official ว่าขอเข้ากลุ่มติดตามข่าวสาร oatonline นะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ตามภาพที่ขึ้นนะครับผมสินค้าตัวนี้เป็นจี้นะครับ เป็นจี้ที่เก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ ไม่อะไรมากมายแต่ง่ายๆ เอาง่ายๆ key นี่ key success คำว่าสิงโตผมว่ามันมีพลังนะทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาชอบนะครับ จี้ตัวนี้ขายในราคาประมาณ 440 ไม่ถูกไม่แพงนะฮะ แต่ขายมาแล้ว3โซ เอาอะง่ายๆทำ keyword ดีๆนะฮะจี้สิงโตผมบอกได้เลยว่าออกเรื่อยๆ แต่ชิ้นนี้นอกจาก keyword สิงโตมีอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay นะครับ แจ้งมาเลยขอเฉลยได้ที่โค้ด U23072020 F2 นะครับ ท้ายคลิปเลยนะฮะอย่าเบิ้ลเบอร์มาก เดี๋ยวจะได้มีสินค้าต่อไป oatonline.com นะครับ จริงๆ eBay เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำเองได้ แต่ถ้าใครอยากเรียนอยากมีคนดูแลให้อยากมีเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดี โปรโมชั่น eBay บวกครึ่ง1ปีแถม 2 ปี แล้ววันนี้เรามีโปรใหม่เพิ่ม ทดลองเรียนนะครับ จ่ายเพียง 4,800 ไม่ต้องจ่ายครบ 6,000 ในคอร์สตัว eBay แถมเครื่องมือทดลองให้ลอง 15 วันด้วย ใช้ให้มันเต็มที่ และถ้า work พอใจนะครับ ก็จ่ายในส่วนที่เหลือให้ครบ 6,000 นะฮะ ก็จ่ายมาแล้ว 4,800 จ่ายเพิ่มอีก 1,200 นะครับ แถมเครื่องมือไปอีก 3 เดือนเต็มๆ ในคลิปนี้ เอาโปรนี้แหละยาวๆแล้วนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างนะครับ oatonline นะครับ เข้าที่หน้าเว็บไซต์หาปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ คลิกเข้ามาจะเด้งมาที่ Line Official Account ทันทีนะครับ พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ Line บวกนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้านะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้านะ ตามด้วย OATONLINE นะครับ เขียนติดกันเลยนะ เบอร์ติดต่อ 0815511616 ครับนะ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันเป็นคลิปไอเดีย eBay คลิป Amazon Talk oatonline Talk นะครับ แล้วก็มีคลิปตามติดชีวิตคนทำ Amazon หายไปหลายวันละนะฮะ ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวไม่ค่อยมีเงียบๆไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนไหนชอบนะ ติดตามเรานะครับ ยังไงผมฝากหน่อยนะครับ นี่ นี่คือเป็นสตูดิโอ YouTube นะครับ เบื้องหลังนะว่ามีคนติดตามกี่คนแล้ววันนี้เพิ่มมา1ท่านขอบคุณคนใหม่ด้วยและขอบคุณคนเก่าด้วยนะครับนะก็ตอนนี้เรามีคนติดตาม 1265 คนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เพิ่มขึ้นมาละคน2คนถูกแล้วแหละ จบไม่มีอะไรมาก ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็เรามีช่องอื่นๆ โซเชียลอื่นนะครับ จะมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram TV oatonline ถ้าเพื่อนๆเห็นช่องทางไหนนะครับ ยังไงก็การสนับสนุนเราง่ายๆครับ ฝากกดติดตาม ฝาก Follow ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้จบละไปแล้วครับ สวัสดีครับ